กล่องความรู้สู่โอกาส Travel Journey ตอน จุดเริ่มต้นธุรกิจโฮมสเตย์ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้เข้าประเทศมากมาย แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย ถือเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติให้ความนิยม เพราะนอกจากความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ยังได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตในชุมชนที่มีเอกลักษณ์ ชาวบ้านในชุมชนจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจท่องเที่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แนวทางอะไรที่จะเปลี่ยนชาวบ้านกลายเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว การเติบโตของธุรกิจการท่องเที่ยว ปัจจุบันนักท่องเที่ยวประเภทที่เดินทางเอง Free and Independent Traveler เอฟ ไอ ที เป็นกลุ่มที่มีการเติบโตสูง การท่องเที่ยวที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนก็เป็นที่นิยมมากขึ้น โอกาสใหม่ๆสำหรับผู้ประกอบการเข้าสู่ธุรกิจที่พักในรูปแบบของโฮมสเตย์ การจะทำให้โฮมสเตย์เป็นสถานที่พักผ่อนที่รื่นรมย์มากกว่าเข้าพักในตอนกลางคืน แล้วเช็คเอาท์ออกในเวลาเที่ยงวัน ผู้ประกอบการธุรกิจโฮมสเตย์ต้องมีความรู้ความเข้าใจวิถีชีวิตธรรมชาติในท้องถิ่น ก้าวแรกที่ต้องคำนึงถึงการทำโฮมสเตย์ หนึ่ง รู้จักตัวตน รู้จักวิถีชีวิต ชาวบ้านที่จะผันตัวเองไปเป็นผู้ประกอบการธุรกิจโฮมสเตย์จะต้องเข้าใจวิถีชีวิตก่อนว่าจะอยู่กันอย่างไร ตื่นเวลาไหน นอนเวลาไหน กินอะไร ปลูกอะไร จะได้วางระบบแบบแผน เพื่อเป็นการคุมต้นทุน
การที่เราจะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวบ้านนะครับ อย่างเช่นเขาเคยเป็นชาวประมงมาก่อนเขาเป็นตลอดอยู่ดีจะเอาลูกค้าไปให้เขาเนี่ยช่วงแรกไงทุกคนเขินหมดครับ ทุกคนจะเขินหมดว่าเฮ้ยจะทำได้ไหมเขาจะโอเคไหมกับเรือเรามันเก่านะ มันอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วใครเขาจะมาดูล่ะวิถีประมงใครใครเขาอยากไปแค่ดำน้ำอะไรประมาณนี้เราก็ค่อยปรับปรุงให้เขาไปครับ แล้วเราก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้ชาวบ้านก่อน แล้วพอเราเขามีรายได้เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ทีเนี้ยใจเขาเปิดรับมากขึ้นเขาก็อยากจะมาทำงานกับเรามากขึ้น แล้วพอคนนี้เห็นว่าอ่ามีรายได้แล้วเดี๋ยวก็ชักชวนเพื่อนฝูงเข้ามานะครับทีนี้เราก็จะมีกลุ่มมีเครือข่ายกัน
สอง ต้นทุนที่ดีคือต้นทุนตามธรรมชาติ ธุรกิจโฮมสเตย์เป็นธุรกิจที่ต้องลงทุนในการสร้างที่พัก ต้นทุนการผลิตหลักๆ คือวัสดุก่อสร้าง แต่ต้นทุนเดิมจริงๆ คือธรรมชาติ ถ้าเข้าใจธรรมชาติรอบข้าง จะสามารถพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้ในชุมชนได้อย่างยั่งยืน สาม หาความรู้เพื่อวางแผนอย่างมีระบบ การทำโฮมสเตย์ที่ถูกต้อง ต้องมีการจดทะเบียนรับรองเอกสารจากรัฐ เพื่อความถูกต้องตามกฎหมาย
ตอนแรกก็คือเข้าเข้าไปคุยอบตครับว่าเรามีบ้านอยู่นะเราจะสร้างเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อเป็นทำเป็นโฮมสเตย์ครับซึ่งทางอบตนะครับก็จะดูแบบแล้วก็จัดการเรื่องใบให้อะไรเงี้ยครับ
สี่ การจดทะเบียนโฮมสเตย์ทำได้กับทั้งกรมการท่องเที่ยว และหน่วยงานวิสาหกิจชุมชน ห้า สิ่งที่ต้องลงทุนสำหรับการทำโฮมสเตย์ดังนี้ ค่าวัสดุในการทำห้องพัก ค่าอุปกรณ์การพักผ่อนต่างๆ ค่าวัสดุก่อสร้างห้องน้ำ ค่าเครื่องมือทำครัว และวัตถุดิบที่ได้มาตรฐาน ค่าอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม และการประชาสัมพันธ์
พอเราคิดจะทำโฮมสเตย์แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้คือเราก็มี contact ในชุมชนอยู่แล้วเราเป็นไกด์ด้วยอะไรเงี้ยครับทีนี้ว่าอะไรที่มันสามารถเชื่อมโยงกับคนในชุมชนได้ไม่ว่าจะรถจะเรือหรือ activity ต่างๆนะครับเราก็ใช้ชาวบ้านทั้งหมดเลยเงี้ยครับ
เคล็ดลับแนวทางการเริ่มต้นทำโฮมสเตย์ หนึ่ง มีทำเลที่ตั้งใกล้ชิดธรรมชาติ สอง มีความรู้และภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีเอกลักษณ์ สาม สร้างชาวบ้านในชุมชนเป็นบุคลากร สี่ มีใจรักการบริการ ในต้นน้ำธุรกิจโฮมสเตย์จะเห็นช่องทางการสร้างรายได้จากวิถีชุมชนท่ามกลางธรรมชาติ และองค์ประกอบอย่างไรบ้างที่ต้องคำนึงถึง ช่วยให้เห็นโครงสร้างธุรกิจเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น รายละเอียดของทุกองค์ประกอบในการจัดการธุรกิจโฮมสเตย์จะมีอะไรบ้าง ติดตามต่อได้ใน กล่องความรู้สู่โอกาส Travel Journey ตอน การจัดการธุรกิจโฮมสเตย์